ค่ะ
นะครับแต่การที่ คุณ บกพร่อง
ค่ะ
จะบอกว่าเกิดจากเจ้าหน้าที่ไม่รับผิดชอบ
อืม
ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่คุณไม่ดูแลไม่บริหารต่างหาก
ค่ะ ไม่ดูแลนี่แหละแล้วก็เรียกว่าเป็นหัวขบวนใหญ่ด้วยนะคะคือเป็นคนที่วางนโยบายให้นโยบายจริงๆแล้วถ้าเราดูต่างประเทศอย่างในประเทศญี่ปุ่นนะคะเราจะเห็นเลยพอมันมีอะไรผิดพลาดนิดนึงรัฐมนตรีเขาประกาศลาออกเลย
ใช่เลย ครับ ใช่
นะ
แต่ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นนิดนึง
<laughs> ค่ะ
ใบเสร็จอยู่ไหน
ใช่นะคะ
ตรวจสอบหรือยังหลักฐานมีไหม
ค่ะ อืมนะคะแล้วเราก็จะเห็นเคสตัวอย่างในประเทศไทยค่อนข้างน้อยมากที่นักการเมืองระดับสูงข้าราชการระดับสูงจะถูกเอาผิดหรือถูกดำเนินคดีนะคะอาจารย์อย่างเรื่องของขอวกมานิดนึงเรื่องของ
ครับ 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 เรื่องของใคร
อธิบดีกรม คุณสุพจน์ทรัพย์ล้อมค่ะปลัดกระทรวงคมนาคม
ปลัด
นิดนึงนะคะ
ครับ
เรื่องนี้เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังให้ปปชตรวจสอบอาจจะมีการอายัดทรัพย์นะคะทางปลัดท่านอดีตปลัดสิตอนนี้
อายัดไปแล้ว
อายัดไปแล้วด้วยนะคะอืม
อายัดไปแล้ว จริงๆทรัพย์สินของบุคคลที่ เข้าข่ายว่าจะมีการกระทำโดยไม่ชอบมันก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการปปชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะอายัดไว้เพื่อตรวจสอบ
อืม
การอายัดไว้ก็ไม่ได้หมายความว่าทรัพย์ที่ถูกอายัดจะเป็นเรื่องที่ถูกริบ
ค่ะ อืม
แยกให้ดีนะครับ
อ๋อยังไม่ได้ถูกริบแค่อายัดไว้เฉยัๆอืม
อาย ดคือห้ามไปทำธุรกรรมใดๆห้ามจำหน่ายจ่ายโอนต่อ
ค่ะ ค่ะ
ที่จากข่าวที่ปรากฏออกมาเมื่อวานก็มีข้อเท็จจริงปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้ตัวบ้านใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นทรัพย์ของตัวท่านปลัดเองเนี่ย ได้ถูกโอนให้กับลูกแล้วก็ลูกเขย
ค่ะ
ใช่ไหมครับโอนให้ที่การที่ไปโอนระหว่างที่
ค่ะ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือยัง
ถูกแล้ว
รับเรื่องไว้แล้วนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบสอบสวนของทางคณะกรรมการปปชเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ควรไปกระทำอย่างนั้น
แบบนี้ถือว่ามีความผิดไหมคะเหมือนยักยอกไหม
ยังไม่ได้แปลว่ามีความผิดครับแล้วก็ทางปปชเองก็ไม่ได้สั่ง
อืม
อายัดเอาไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดปัญหาเป็นช่องว่างขึ้นมาว่าถ้าให้โอนไปยัง บุคคลอื่นได้นะครับ
ลูกสาวอืม ค่ะ
ตอนนี้โอนนี่ไม่ผิดแล้วครับ
อืม
โอนยังบุคคลอื่นได้ เมื่อไปอยู่ที่บุคคลอื่นขึ้นมาเนี่ยชื่อของลูกกับลูกเขยไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะต้องถูกอายัดถูกตรวจสอบทรัพย์สินใดๆ
อืม
ก็อาจจะไปทำนิติกรรมซื้อขายให้กับบุคคลภายนอก
ค่ะ
บุคคลภายนอกก็ตรวจสอบดูแล้วไม่มีการอายัดไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็รับซื้อต่อไป
อืมค่ะ
นี่กฎหมายถ้ามันขายต่อไปหลายๆทอดเข้าเนี่ยกฎหมายจะบอกว่า
อืมอืม
คนภายนอกที่สุจริตมาซื้อขายจดทะเบียนโดยสุจริตจะได้รับความคุ้มครอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายสมมุตินะฮะสมมุติว่า ถ้าตรวจสอบแล้ว จำเป็นจะต้อง ยึดตัวนี้เข้าเป็นของหลวง
ค่ะ
ลงโทษตามกฎหมายเพราะว่าได้มาจากการประพฤติมิชอบตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมาย
อืม ค่ะ
ถ้าข้อเท็จจริงยุติอย่างนี้ทรัพย์โอนบุคคลภายนอกแล้ว
อืม
ก็จะเกิดประเด็นขึ้นว่าบุคคลภายนอกได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเช่นเดียวกันเพราะเป็นคนที่สุจริตซื้อไปโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนจดทะเบียนโดยสุจริต
ค่ะ
ก็จะไปเพิกถอนเข้าไม่ได้
อืม ค่ะ
อย่างเนี้ยปปช.ก็จะทำอะไรไม่ได้
อืมอันนี้เป็นช่อง
ดังนั้น เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ
ป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดอย่างที่ว่า อายัดไว้ก่อนครับ
อืม
อายัดเพื่อตรวจสอบ
คุณอย่าเพิ่งไปจำหน่ายจ่ายแจกที่ไหนนะคะ
ครับ ครับ แล้วเรื่องนี้สุดท้ายถ้าท่านปลัดเองสามารถที่จะไป
ค่ะ
ชี้แจงไปให้ข้อเท็จจริงนำพยานหลักฐานไปแสดงต่อคณะกรรมการปปช.
ค่ะ
พิสูจน์ออกมาจนกระทั่ง สิ้นมลทินทั้งหมดแปลว่า ไม่ได้มีอะไรทุจริตไม่ได้มีอะไรเป็นปัญหาเงินที่ถูก
ค่ะ อืม
คนร้ายลักไปก็แค่5.8
ค่ะ
ล้าน
อืม
ในส่วนที่เกินไม่ทราบใคร ได้มาจากไหนก็ไม่ทราบนะครับและตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปไล่เอากับคนร้ายเองว่า
อืม ค่ะ อืม
คุณมีเจตนาอะไรมาใส่ร้ายท่านปลัด
อืมอืม
ทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นหรือเปล่านี่เป็นคดีที่เดินต่อเนื่องถ้าพิสูจน์ได้งี้ไม่ผิดนะครับปลดอายัด
ค่ะ อืมอืม อืมเงินคุณก็ยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่
แต่ว่า ก็อยู่ บ้านก็ยังอยู่เงินก็ยังอยู่นะครับของกลางถ้าอยู่ตามนั้นแล้วพิสูจน์ได้ว่า5
ค่ะ อืม
ล้านกว่าเป็นของท่านปลัดก็คืนท่านปลัดไป
อืมก็คือยังไม่มีความผิดแค่อายัดไว้เพื่อที่จะสืบสวนสอบสวนต่อว่ามีการกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาหรือเปล่า
ครับ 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 คำถามคือ13 ล้านนี่เป็นของใคร
อืมอันนี้ไม่รู้
ถ้า13 ล้าน ไม่ทราบว่าเป็นของใครนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับมีคนไปได้ทรัพย์มาจากที่ไหนไม่ทราบไปตรวจสอบถ้าไม่ปรากฏว่าเป็นของใครนี่อาจจะมีการ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เข้าหลวงได้ไหม
เข้าหลวงหรือเปล่า
อืมค่ะ
หาเจ้าของไม่ได้ใครจะรับล่ะครับ
ค่ะ อืม
นะครับคือถ้าใครจะเอาในส่วนเกินตรงนี้ไป
ค่ะ
คุณต้องพิสูจน์ละ ต้องพิสูจน์แล้วเป็นเงิน
ว่าเงินมันมาจากไหนยังไง
ใช่
อืมนะคะแต่ว่ากรณีนี้ก็คงต้องรอดูสำหรับทางท่านปลัดนะคะสุพจน์นะคะแต่ว่ากรณีที่ผ่านๆมาก็เคยมีอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีเองก็เคยมีการอายัดทรัพย์ไว้
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็จนเรื่องใช่ไหมคะเดินไปเสร็จแล้วถึงจะมีการริบเข้าหลวง
ครับ ศาลก็สั่งให้รีบได้
อืม
ถ้าฟังว่ากระบวนการตรงนั้นศาลเห็นว่า
ค่ะ
ผิดกฎหมายนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินตัวนี้มา
อืม ค่ะ
นั้นทรัพย์ทั้งหมดที่ได้มาจากการ กระทำความผิดก็จะถูกริบเข้าเป็นของแผ่นดินได้
อืม และที่มีการเหมือนโอนไปให้ลูกก่อนที่เรื่องจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอะคะเราสามารถที่จะอายัดได้หรือเปล่าหรือว่าริบเข้าหลวงได้หรือเปล่าพอศาลดำเนินคดีแล้ว
คือมันชัดไงฮะชัดตรงที่ว่า
ค่ะ
เงินตัวนี้มันถูกโอนไปจากตัวผู้ที่ได้รับเรื่อง
ค่ะ
ทางปปช.รับไปแล้วนะครับเข้าข่ายที่จะถูกดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจำหน่ายจ่ายโอนระหว่างนี้
อืม
ก็อาจจะมีประเด็นเรื่องมีปัญหาขึ้นมาได้ถ้ามองเปรียบเทียบก็คือว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นหนี้ของคนธรรมดา
ค่ะ
ผมเป็นเจ้าหนี้ คุณเนริสาเป็นลูกหนี้นะครับยกตัวอย่างนี้รู้สึกสบายใจ
ค่ะ
ว่าจริงๆตัวเองเป็นหนี้
<laughs>
ยกตัวอย่างผมเป็นเจ้าหนี้คุณเนริสาเป็นลูกหนี้
ค่ะ ค่ะ
พอผมจะบังคับหนี้ปุ๊บทวงเท่าไหร่คุณเนริสาก็ไม่จ่ายสักที
อืมอืม ค่ะ
ผมออกหนังสือโนติสเลย
อืม
จดหมายบอกกล่าวทวงถามให้คุณเนริสาใช้หนี้คืนผม
อืม
คุณเนริสาบอกว่า ออกโนติสเสร็จปุ๊บหลังจากออกโนติสแล้วจะต้องไปฟ้องเสร็จกว่าจะสืบพยานกันเรียบร้อยกว่าจะถึงวันสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ อืม
ศาลพิพากษาออกมาแล้วก็จะย้อนกลับมาสืบว่าเรามีทรัพย์อะไรแล้วถึงจะยึดทรัพย์ตัวนี้ไปขายทอดตลาดเอาเงินมาชำระหนี้
อืม ค่ะ อืมใช่
กระบวนการจะเดินอย่างนี้
อื
อย่ากระนั้นเลยเป็นหนี้ก็เป็นหนี้จริงเซ็นสัญญาก็เซ็นสัญญาจริงคุณเนสาก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ฉันเอาไปโอนให้คนอื่นแล้วกัน
ใช่นะคะกว่ากระบวนการจะเดินไปอีกนะอืม
ใช่พอไปโอนให้คนอื่นปุ๊บ
ค่ะ
ชื่อก็ไม่ปรากฏเป็นชื่อเราแล้วสุดท้ายพอพิพากษาชนะอาจจะมาตรวจสอบแล้ว
อืม อืม
เมื่อไม่มีชื่อเราเป็นเจ้าของโฉนดมันก็ไม่ปรากฏจากระบบคอมพิวเตอร์หาไม่เจอ
ก็ริบไม่ได้อืม ค่ะ อืม
เราก็รอดไปบางคนคิดอย่างนี้นะครับแล้วทำอย่างนี้มีไหม
อืม ค่ะจริงๆไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
มันก็ใช่นะ
ค่ะ
ก็ใช่
แล้วเขาริบเราได้ไหมถ้าเราโอนไปเรียบร้อยแล้ว
แต่กฎ เอาโอนไปเรียบร้อยก็เรียกไม่ได้
ค่ะ อื
แต่กฎหมาย
ม
จะตรวจสอบกระบวนการอย่างนี้ครับว่า ไอ้การโอนตรงนี้เป็นการโอนเพื่อทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ
ค่ะ
เป็นการโอนโดยฉ้อฉลหรือเปล่า
อืม
ถ้าโอนโดยฉ้อฉลไอ้ทรัพย์ที่คุณโอนยังบุคคลภายนอก
ค่ะ
ตัวเจ้าหนี้เองก็สามารถยื่นคำร้องขอให้ศาลเพิกถอนการโอนตัวนี้ได้ นะครับเมื่อเพิกถอนการโอนทรัพย์มันก็จะกลับมาเป็นชื่อ
อืม ค่ะ
ของลูกหนี้
กลับมาชื่อเรา
เราเจ้าหนี้ก็จะไปยึดทรัพย์ตรงนี้คืนได้
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนว่าโอ้ทำอย่างนี้ฉันก็ดื้อแพ่งเมนมีอะไรน่ากลัวเลย กฎหมายก็มองครอบคลุมตรงนี้แล้วก็บอกต่อไปว่าการที่ลูกหนี้ได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามจากเจ้าหนี้ก็แปลว่าเจ้าหนี้จะใช้สิทธิ์
ค่ะ
หรือถ้าไปฟ้องคดีได้ใช้สิทธิ์ทางศาลแล้วนะครับ
อืม
กำลังจะฟ้องหรือฟ้องแล้ว
ค่ะ
เรากลัวจะถูกยึดทรัพย์เราก็เลยไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์ให้กับบุคคลภายนอก
ค่ะ
อย่างนี้ถือว่าลูกหนี้มีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้
อืม
จากที่ต้องใช้หนี้เป็นเรื่องที่จะต้องติดคุก
ค่ะ
นะครับ
อาจจะกลายเป็นคดีทางอาญาขึ้นมาเลย
เป็นโกงเจ้าหนี้เป็นอาญาครับอันนี้จะมีโทษจำคุกและปรับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
อย่าทำ
ค่ะแต่แทนที่เราจะเป็นแค่คดีทางแพ่งนะคะฟ้องร้องกันไปเสียค่าเสียหายเรากลายเป็นคดีอาญาเลยถ้าเราไปฉ้อฉลไปโกงเขา
ใช่ ถูกต้องแล้วเวลาตามหนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับมาผมเป็นทนายเองในการติดตามหนี้ผมไปฟ้องแพ่งโอ้โหกว่าคุณจะยื่นคำให้การกว่าจะสู้คดีกว่าจะได้ใช้เวลานาน
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับและตอนนี้คดีตกค้างในศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
เรียกว่าหลายปีเลยนะครับมันก็ช้าถ้าผมไปตรวจสอบว่าคุณมีการจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินไปยังบุคคลภายนอก
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมแจ้งจับเลย
อืม
พอแจ้งจับต้องมาประกันตัวต้องสู้คดีในศาลสุดท้ายจะติดคุกด้วย
ค่ะ
ใช้หนี้เร็วฮะ
อื
เร็วกว่าอีกตรงนี้จะเป็นการสร้างสภาพบังคับหนี้
ม ค่ะ
ที่รวดเร็วขึ้นเพราะนั้นอย่าทำ
อืมแต่ทางที่ดีที่สุดคืออย่าเป็นหนี้เขาอย่าไปโกงเขาแล้วกัน
ทางที่ดีที่สุดใช่
ค่ะ คือเป็นหนี้ก็จ่ายเขาแล้วกันนะคะ
คือ เป็นหนี้ก็จ่ายเขา
จะได้มีปัญหา
เมื่อวานมีนิดนึง
ค่ะ
ปิดท้ายตรงนี้เลย
อืม
เมื่อวานมีคำถามว่าถ้าเป็นหนี้แล้วถูกยึดทรัพย์มาขายทอดตลาด
ค่ะ
เงินเอามาชำระหนี้ไม่พอถือว่าหนี้หลุดหรือไม่
อืม
คำตอบคือไม่หลุดครับ
อืม
จะไม่มีทรัพย์หนี้ไม่หลุด
ค่ะ
หนี้จะจบได้ก็ต่อเมื่อชำระหนี้เพราะฉะนั้นคุณถูกยึดทรัพย์บังคับชำระหนี้แล้วแต่ไม่พอเจ้าหนี้มีสิทธิ์ติดตามทรัพย์ของคุณได้อีก10
อืม ค่ะ
ปีนับแต่วันที่ศาลพิพากษา
อืมค่ะ
และบางคนบอกว่าถ้ายอมติดคุกล่ะแล้วหนี้หลุดไหม
หลุดไหมคะ
ต้องถามว่าไอการที่คุณเป็นหนี้ตรงนี้มีเรื่องอะไรเป็นอาญาด้วยหรือเปล่าถ้าไม่มีอาญาไม่มีสิทธิ์ติดคุกครับ
อืม อืมยังไงคุณต้องใช้หนี้เขา
แต่ถ้าไปโกงเข้ามา
ค่ะ
แล้วยอมติดคุก ติดคุกไปไอ้ที่โกงใช้หนี้เขาหรือยังยังแปลว่าหนี้ยังไม่จบ
อืม ค่ะ
คุกก็ติดไปเงินก็ต้องใช้คืนแปลว่าหนี้จะจบได้อย่างเดียวคือการใช้หนี้
อืม ค่ะหนักกว่าเดิมอีก
เหมือนกับ
แล้วถ้าเราเสียชีวิตลูกเราต้องใช้หนี้แทนเราหรือเปล่าคะ
เราเสียชีวิต
อืม
ลูกไม่เกี่ยวแต่ถ้าลูกรับมรดกจากเราไปใช้ส่วนที่รับมรดก
อื ม ค่ะ โอ
โอ้โหเรียกว่าต้องจบกันในหนี้สินของตัวเราเองต้องเคลียร์ได้
้นะคะ คือง่ายๆก็คือคุณเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ถึงแม้จะเสียชีวิตก็ต้องเอาเงินจากกองมรดกนี่แหละมาใช้หนี้แทน
ถูกต้องเลย ใช่ครับ
นะคะก็ทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฮปเบลก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป
ใช่ครับ
ว่าใครจะได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายหรือเปล่าด้วยนะคะส่วนวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวแล้วอย่างไรก็ตามนะคะบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่ายังไงรายการตีฆ้องร้องป่าวมีถึงจันทร์ถึงศุกร์แน่นอนเวลาอาจจะขยับนิดหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะมีเหตุด่วนเข้ามาแบบนี้นะคะ
ครับ แน่นอน เอาเป็นว่าถ้า10 โมงไม่ทัน10 โมงครึ่งก็ยังโทรถามได้
ใช่นะคะก็โทรเข้ามาสอบถามได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลา
<laughs> ครับ
11 นาฬิกาถึงเที่ยงเลยนะคะหรือว่าฝากเบอร์ไว้ก็ได้ที่เบอร์ 023383596-7 ค่ะส่วนวันนี้ดิฉันนริสารในเขียวพร้อมด้วยอาจารย์สมบัติวงศ์กำแพงนะคะขอลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ